ชื่อเพียวนะครับผมศักดิ์ชัยศิริสวัสดิ์ครับผมเป็นนักกีฬา Spartan Race นะครับ Spartan Race คืออะไร ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับภาษาบ้านเราก็คือการวิ่งวิบาก โดยส่วนตัวผมไม่ได้ชอบการวิ่งเลย ไม่เลย แต่พอได้มาเจอการแข่งขันที่เรียกว่าสปาร์ตันเพราะว่าเขามีด่านอุปสรรคให้เราทำเราชอบอะไรที่มันท้าทายอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราต้องวิ่ง ต่อให้มันเป็นระยะแบบสูงสุดที่เขาเรียกว่า ultra ซึ่งมันจะต้อง วิ่งถึง 50 กิโล กับ 60 obstacle ก็คือ 60 ด่านที่เราจะต้องทำผมก็วิ่ง แต่ถ้าให้ไปวิ่ง trail แบบ 10 โล 20 โล ผมไม่วิ่ง การแข่งขันสปาร์ตันเนี่ยระยะหลักๆเลยคือมี 3 ระยะ มันเริ่มด้วยจาก sprint 5 กิโลนะครับ 20 obstacle แล้วก็ซูเปอร์ 10 กิโล 25 obstacle แล้วก็ 21 กิโลนะครับระยะ beach นะครับ 30 obstacle ถ้าเราวิ่งแบบนี้เก็บ 3 ระยะนี้ภายใน 1 ปี คือเหรียญ finisher เขาจะมีชิ้นส่วนที่เป็นจิ๊กซอว์ด้านหลังมาให้อยู่แล้ว ถ้าเราวิ่ง 3 ระยะนี้ครบภายในปีนั้นนะ เราก็จะเอาชิ้นส่วนนี้มาประกอบได้อีก 1 เหรียญ แต่ภายใน 1 ปีนั้นนะครับ เราสามารถวิ่งแบบนี้ได้กี่รอบก็ได้ หรือ1 weekend ก็คือเสาร์อาทิตย์ บางที่บางประเทศเขาจะจัดทั้ง 3 ระยะใน 2 วัน คุณสามารถวิ่งทั้ง 3 ระยะใน 2 วันนี้ให้จบก็ได้ แล้วคุณก็จะได้เหรียญที่เขาเรียกว่า Trifecta Weekend ที่เป็น 1 เหรียญแล้วมันจะมี 3 สี ทุกๆ ปีเหรียญ Trifecta จะแตกต่างกัน เหรียญ Finisher ของแต่ละปีก็จะแตกต่างกัน ความสนุกของกีฬานี้ผมมองว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่า เราโอเคคุณอาจจะเคยวิ่งมาแล้วระยะ 5 กิโล 10 กิโลที่นี่ แต่เมื่อคุณไปอีกที่หนึ่งอ่ะด้วยเส้นทางด้วยภูมิประเทศของประเทศนั้นๆอ่ะมันทำให้ระยะเวลาที่เราเคยวิ่งได้อ่ะอาจจะช้าหรือเร็วกว่าที่เราเคยทำได้ก็ได้ นี่คือความท้าทาย ด่านมันอาจจะเหมือนกันก็จริง แต่ว่าจุดวางเขาจะสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆ ซึ่งเราต้องมองถึงว่าเวลาเราวิ่งมา สมมุติเราวิ่งมาระยะหนึ่งเรามาเจอด่านเนี้ยร่างกายเราแล้วก็ความแข็งแรงที่เราจะต้องใช้เทคนิคที่เราจะต้องใช้ในแต่ละด่านมันใช้กล้ามเนื้อต่างกัน เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเคยผ่านมาแล้ว ไปอีกที่หนึ่งมันก็จะใช้แรงต่างกัน นี่คือความท้าทายของมันครับผม ตัวทักษะถ้าเป็นสปาร์ตันนะเพียวมองว่าใช้ upper body ค่อนข้างมาก เพราะว่าด่านอุปสรรคที่เขาให้เราทำส่วนมากแล้วจะเป็นด่านปีน ด่านโหนก็ส่วนใหญ่ ส่วนความแข็งแรงมันต้องมีอยู่แล้ว จริงๆก็คือพื้นฐานมาจาก weight training นี่แหละครับตรงนี้แล้วก็บวกกับซ้อมวิ่งด้วย เพียวมองว่าบางทีการตั้งเป้าไว้สูงเกินไปมันจะทำให้เราไม่สนุกกับการวิ่งมากกว่าพี่ เพราะว่าเวลาเราวิ่งไปสักระยะหนึ่งอ่ะโอเคเราซ้อมมาดีด่านตอนเราซ้อมทำด่านเราทำได้ แต่พอไปเจอกับสถานการณ์จริงอ่ะถ้าเกิดวันนั้นฝนตก ถ้าเกิดวันนั้นแดดแรง คือร่างกายมันไม่เหมือนเดิมเพียวมองว่าสภาพจิตใจ ส่วนสำคัญ ที่จะนำตัวเองไปให้จบการแข่งขันมากกว่า คือจริงๆแล้วบางทีเราต้องค้นพบตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไร โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าสปาร์ตันน่ะ ถ้าคนไม่รู้เขาก็จะมองว่าอู้มันลำบาก มันเหนื่อย เอาตัวเองไปลำบากทำไม เสียค่าสมัครก็เยอะนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางทีต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ บางทีการวางเป้าหมายไว้ คนเราแบบความชอบมันไม่เหมือนกัน ผมมองอย่างเงี้ย ผมมองว่า มันคือ story พี่ การที่เราได้ไปหลาย ๆ ที่มันทำให้เราแบบ เอาประสบการณ์มาแชร์กับ คนที่กำลังจะเข้ามาในวงการเนี้ยครับ อยากให้คนที่กำลังเริ่มต้นหรือเริ่มแล้ว หรือว่ายังไม่ได้มีความรู้ที่แบบว่า เออ ก็เคยจบมาแล้วทำไมต้องไปวิ่งอีกทำไมต้องไปทำอีก จริง ๆ มันสามารถต่อยอดได้อีกพี่ มันสามารถต่อยอดได้อีก